มา เราจะพาเพื่อนๆมาดูช่างเปลี่ยนยางรถ รถยางรั่วครับ แต่ว่ารถคันนี้เตี้ยมากเลย นี่ให้ดู เตี้ยมากๆ เตี้ยเราก็ต้องใช้แม่แรง เอ่อไอ้เข้เล็กๆสอดใต้แหนบก่อน เรามาดูกันว่าช่างเขาจะเปลี่ยนยาง ได้อย่างไรเขางัดรถแบบไหน รถเตี้ยๆนะฮะก็จะเปลี่ยนยากนิดนึงเพราะว่า
ไม่มีเลยพี่
<laughs>
ตัวเล็กครับตัวเล็ก
ตัวติดรถนะเอาตัวติดรถก็ได้มั้งเออ แหมผมไม่ได้เป็นรถบรรทุกอ่ะไม่งั้นมียี่สิบตันมาให้
เอา
ตัวนี้มันสูงใช่ไหมต้องเอาตัวเตี้ยๆเนาะ เอาตัวติดรถมาตัวก็ได้มั้งจะแหย่ได้ป่ะ
เออมันมันก็ต้องเอาเสริมเลยถ้าตัวเดียวสองตัวไม่รอดหรอกถ้ารถหนักเงี้ย
ไม่รอด มันเตี้ยจัดเลย <laughs> นี่ต้องเอาเคแหย่เข้าไป
เออถ้ารถเปล่าได้ เอาตัวเดียวสองตัวก็พอ
เออ
แต่ถ้ารถหนักเนี่ยเกม ไม่รู้ซะด้วยว่าเป็นรถหนักหรือรถเปล่าเท่าแก่ก็ไม่บอก
เออ <laughs>
ผมด่าอีก
ลำบากอยู่นะฮะรถหนักเนี่ยจะลำบากเพราะว่า รถหนักปุ๊บเนี่ยแล้วรถเตี้ยด้วยนะฮะก็จะทำให้ ขึ้นแม่แรงยาก ไปเอาแม่แรงติดรถมาหนึ่งตัวครับโอ้โหนี่เป็น เอฟ ซี ผมหมดเลยนะเนี่ยขอบคุณมากเลยนะฮะ
เข้า ก็ยัดตรงนี้เข้าได้
อืมเขาจะต้อง ค่อยๆสอดเข้าไป เดี๋ยวเราดูดิว่าช่างเขาจะ ขึ้นแม่แรงจุดไหนบ้างนะฮะ ที่แน่ๆก็เอา จะเข้เล็กเสียบข้างๆ เสียบข้างๆแหนบตรงนี้หนึ่งตัวละ
เออ
เนี่ยฮะ เสียบไปอยู่ปลายแหนบ ตัวเล็ก แล้วก็ลังเอาอีกตัวหนึ่งเข้าไปอยู่ในนู่น โอ้มุดเข้าไปเลยนู่น
ได้เหรอ
มุดเข้าไปใต้เพลาใช่ไหม
เอออะไรเอาใส่ตรงนั่น
ส สอดใต้เพลาเลย
ได้ไหม
รถรถเตี้ยมากเลยครับนะฮะดูดิ
ใช่มันติดพุงผม
อืมแทบจะไม่แรงไม่มีที่แย่เลย
เข้าไม่ได้นะ
เตี้ยมาก
เตียงนี้หมดสิทธิ์เลย
เป็นรถแคปด้วย
เข้าไม่ได้ติดพุง
แย่ใต้เพลาเลยใช่ไหม ต้องหาแม่แรงสักยี่สิบตันเนาะสอดสอดทีเดียวได้เลย ก็จะลำบากนิดนึงนะ อ่ะให้เพื่อนๆช่วยกันดูครับ เนี่ยมีกันชนด้วยโห แทบจะบอกว่าโห แย่ยากมากเลย <laughs> เพราะว่าเตี้ยจัด อ่าช่วยกันครับช่วยกันตัวในด้วยตัวนอกด้วย อ่าตัวในขึ้นด้วยตัวนอกขึ้นด้วยช่วยกันครับ สองตัวเลยช่วยกัน ขึ้นละขึ้นละ
โย
ก็จะเล่นยากนิดนึง
แข็งเลย
ดูดิ เตี้ยจัดเลย
อืม โอ้ยตัวนั้นตัวตัวนี้มันรับน้ำหนักแล้วมันเยอะ ไม่เหมือนตัวนี้
ได้ไหมไหนลองแอบส่องดูดิ
ตัวนี้มันจะยัดไม่ได้ตัวนี้
อืม
ถ้าถ้ามันขึ้นไปได้ยังไงมันก็ ยัดเข้าได้มัน มันมันจะเข้าไม่ได้เลยเพราะว่าตัวนั้นมัน เยอะ
เยอะเลยอ่ะ
โอ้มันยังสูงไป
ยังสูงกว่า
สูงกว่า อืม เล่นยากเหมือนกันนะเพราะว่ารถเตี้ยมากเลย เราเราขึ้นคัสซีช่วยก่อน ใช่ขึ้นคัสซีช่วยก่อนแล้วเดี๋ยวเอาตัวเล็กค่อยๆค้ำเผาขึ้นไป
ใช่ครับ
เอ่อขึ้นขึ้นตรงคัสซี ต้องแม่แรงเตี้ยนะถึงจะดี ที่แม่แรงสูงไปนิดนึง
อย่างนี้
<laughs> รถ ส่งเตี้ยนะฮะ เป็นรถแคปนะฮะบรรทุกสินค้ามาประมาณสองตันเจ็ดครับ นี่เขาก็ไป ซื้อยางมาใหม่เส้นละพันห้านะครับกระทะสามร้อยบาทพันแปดร้อยบาท เพื่อเอามาใส่ โอ้รถเตี้ยจัดเลยเอาละครับขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้น ขึ้นกระซีแล้วก็เอาเคเสียบใช่
ลองลองลองตัวนู้นก่อน
เอา
ไปไหม
อ้าวมาแล้วมาแล้วขึ้นแล้ว
เออ
ขยับขึ้นแล้ว โอ้แจ๋วเลย
อ่าใช่ มันต้องทำให้ตัวนี้มีประโยชน์
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เพราะไม่งั้นผมไม่ติ๋วมาหรอกพอผมอ่านเกมแล้วว่ายังไงก็ลดหนังแน่นอนเลย
อ้าวขึ้นกระซีปุ๊บแล้วก็ขึ้นตัวกลางช่วย
เออ
เอ๊แม่แรงติดรถของมิตซูนี่เก่งนะ
ตัวเล็กนิดเดียว
ของมิตซูมิชินะฮะโอ้ยเขาเก่งนะแม่แรงตัวนี้ถือว่าใช้ได้
ใช่
นี่ฮะแม่แรงติดรถก็ยกได้ครับ
เออ
แจ๋วเลย
เยอะอีก
เอาขึ้นตัวท้าย
ยังไม่สุดหรอกมั้งตอนนี้
ขึ้นตัวนี้ที่ติดกระซีแล้วก็ขึ้นตัวกลาง
ตัวนี้ใกล้แล้ว
ขึ้นมาตั้งเยอะแล้วครับนี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นให้ลอยขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะว่ารถเตี้ยเนี่ยต้องใช้แม่แรงหลายตัวหน่อย ถ้าแม่แรงน้อยตัวขึ้นไม่ไหวครับ
ลองโยกเอาลงมา
เอาเอาเอาตัวนี้เผื่อค้ำไว้หน่อยดีกว่ามั้ยเออ
เออครับครับทำให้หน่อยเออ
เอาเอางับงับไปค้ำไว้หน่อยเออกันไว้นิดนึง ขันขันขึ้นไปหน่อยก็ได้เออขันช่วยกันขันสองตัวช่วยกันก็ได้
โยก โยกเลย
แต่ตัวตัวตัวนี้มันไม่ค่อยมีแรงหรอกถ้าเป็นรถหนัก
อ่า
ให้มันลงไว้ก่อนนะ
เออ
ให้ช่วยช่วยกันไว้
แต่ว่าลองลองลองได้
ค้ำ อ่าค้ำกันไว้ช่วยกัน
เออ
โอเค
อืมขึ้นแล้ว
แจ๋วเลย
เอก โยกโยกข้างในก่อน
เออมันไม่ไปแล้ว
โยกข้างในก่อน
สองตัวช่วยกันครับ
โยกโยกลงให้มันสุดเลย
แย่ไป แย่ไป ช่วยกันช่วยกัน
ลองดูดิ
มีกำลังน้อยก็ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยคนละนิดคนละหน่อย
ลองเข้าไป โยกลงนะ สุดแล้วไม่ไปแล้วสุดแล้ว
นะ สุดแล้ว
ตัวนี้สุดแล้วเออ
อ่ะยกตัวนี้ก็
สุดแล้วก็ตัวนี้แหละตัวนี้ลองขึ้นไปเรื่อยๆรอตัวนี้ค่อยๆขึ้นไป
นี่ก็ไม่ขึ้นแล้ว
ขึ้น
อ๋อมันขึ้นแล้ว
ไม่ขึ้นแล้ว
ไม่ขึ้นแล้วก็ต้องเป็นตัวในแล้วแหละทีนี้ ตัวในตัวในพอไหวไหม
มันเหลือเยอะเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูล้อก่อนมันจะเหลือเยอะไหม
ยังเหลืออีกประมาณฝ่ามือนึงอ่ะ
เออเอาลงให้มันสุดเลย
สุดแล้ว
สุดแล้วเหมือนกันเหรอ
สุดแล้วสุดแล้ว
เดี๋ยวไหม เดี๋ยวนั่น
ถ้าสุดแล้ว
พี่พี่ออกมาก่อน พี่ออกมา
สุดแล้วสุดแล้วเอ จะต้อง <laughs> สุดแล้วไม่พอ อ๋อใช้ตัวใหญ่เข้าไปเสริม มาใช้แม่แรงสามตัวครับ ติดรถหนึ่งตัวจระเข้หนึ่งตัวแล้วก็มีแม่แรงยาวหนึ่งตัว ต้อง ต้องเป็นแม่แรงสั้นๆหน่อยถึงจะดีแต่ว่าอันนี้มีแม่แรงยาวมาแต่ว่าดูดูดิว่าช่างเขาจะแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างไร
เออจริงๆก็ไม่ได้
ยาวเกินป่ะ ต้องหาแม่แรงทรงเตี้ย
มีหมอนไหมมีหมอนก็รองนะหมอนน้อยก็ได้เข้าไม่ได้มันจะติดตัวกลางจะขึ้น หมอน
ต่อแล้ว
เดี๋ยวมาขึ้นเนี่ย
โอ้โหตัวนี้สวย
มันมี เอาของผมมีตวง มามาถือมาถือ นะเดี๋ยวเราเอาของเราช่วยอีกตัวหนึ่ง <laughs> มองเหมือนว่าจะขึ้นลำบากนะฮะของผมก็มีอยู่ตัวหนึ่งแต่ว่าเป็นตัวติดรถ อืมมันรับน้ำหนักได้ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกแต่ว่าผมว่าน่าจะพอไหวนะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาแม่แรงก่อน นี่ของผมก็จะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ของผมจะอยู่ตรงนี้ เอาตัวนี้ไปช่วย อ่ะ ถือถือ เออ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเหล็กฝั่งนู้นให้ คือเมื่อก่อนน่ะผมเป็นสายบรรทุกแต่ว่าตอนเนี้ยไม่ใช่สายบรรทุกแล้ว มันก็เลยไม่มี แม่แรง เขาเรียกว่าแม่แรงตัวใหญ่นั่นแหละนะตัวแม่แรงยี่สิบตันผมไม่ได้เอามานะครับแต่ว่าเอาไว้ต่อไปเนี่ยคงจะต้องเอามาแล้วแหละนะฮะ อ่ะตัวนี้น่าจะได้ โอเคไป เรา ไปช่วยเหลือ เพื่อนๆ ที่อยู่ในอาชีพสายบรรทุกกันหน่อย เอาละ สามตัวเอาไม่อยู่ครับเอามาใส่ตัวหนึ่งครับ <laughs> ของผมมันก็เป็นแม่แรงติดรถเนาะมันก็รับน้ำหนักได้ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกแต่มันก็พอช่วยได้นะครับ พอพอช่วยกันได้ ได้ไหมเอาเออเอาแหย่ตรงเต้าแหนบอะแล้วก็ค่อยๆช่วยกัน เอาละครับสามสี่ตัวแล้วดูดิว่าจะขึ้นไหม <laughs> ช่วยๆกัน ตัว ตัวละนิดตัวละหน่อยอ่าช่วยๆกันครับนี่ครับขึ้นแล้วครับโอ้โห กว่าจะขึ้นได้ ช่วยกันช่วยกัน อ๋อสามตัวช่วยกันสามพลังตัวอย่างไม่ต้องกลัว ขึ้นคัสซีตัวหนึ่ง
อีกอีกอีก
ขึ้นเพลาหนึ่งตัวขึ้นแหนบหนึ่งตัว
อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย
เอาแล้วยอด ได้ไหม อ่ะเราถอดล้อก่อนเอ๊ะเราดึงเบรกมือไว้ยังระวังรถไหลนะ ถอดล้อแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
อ้าวพอโอ้ยเอาแมลงสามสี่ตัวเลยถึงจะเอาอยู่
นี่เลยต้องทำใจถ้ารถหนักมันต้องอย่างนี้
รถหนักก็ลำบากหน่อยนะ
ครับ
<laughs> เอารถเบามันก็ขึ้นได้ยังไงก็ได้
อืมไม่ใช่ ของมันต้องยากทุก อันเนี้ยมันไม่ใช่ง่ายตลอด
เออไม่ใช่หมูตลอดนะ
มันก็มียากมีง่ายเลย จะมาทำง่ายตลอดเป็นไปไม่ได้
เออใช่ใช่
ของทำยากคนทำมาเราก็ คนก็ต้องทำได้เหมือนกันเลย
ถอดออกแล้ว เอายางใหม่ใส่เข้าไป อืม พอไหม ถ้าไม่พอขึ้นอีกหน่อยนึง
นิดนึงเหรอ
ขึ้นอีกนิดนึงอ่ะจับไว้จับไว้ โอ้แม่แรงตัวของผมนี่ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย สองตันสองตันฟาเกือบถึงสามตัน ก็ยังขึ้นได้ แต่มันรับน้ำหนักได้ไม่เยอะแม่แรงเดิมอ่ะติดรถอ่ะมันเอาแค่ได้ในระดับหนึ่งแค่นั้นเอง นิดนึง อ่าลองลองลองดันดันดันล้อเข้าไปนิดนึง อ่าแจ๋วเลยสุดยอด <laughs> อ่าเรียบร้อยครับเรียบร้อย
เออ นี่ขนาดนู้นเขาไป
ใส่แล้วครับนี่ครับเสร็จเรียบร้อย โอ้เสื้อเปิดปากหมดเลยสายมุดอันนี้สายมุด <laughs> นี่ฮะ การการขึ้นแม่แรงนะครับนะฮะให้เพื่อนๆดูนี่ครับ แต่ว่ามีจุดเขาเรียกว่าจุดขึ้นนะ
ก้าวก้าว
เราต้องหาจุดขึ้นให้ดี ถ้าว่ารถเตี้ยๆนะครับต้องแม่แรงถึงสองสามตัวนะครับ จุดขึ้นมีจุดเพลา จุดขึ้นตรงเพลาจุดขึ้นตรงแหนบแล้วก็จุดขึ้นตรง เอ่อตรงคัสซีนะครับช่วยกัน ก็จะขึ้นได้ แค่นี้ก็ไปต่อได้แล้วครับ โอ้โหสุดยอด
นี่เป็นรถ เวลาบรรทุกของตูดจะเตี้ยไปเลย
แหมยืนเรียงกันดีขึ้นนะขอเป็น เอฟ ซี ผมด้วยขอรูปหนึ่งนะ
ครับผม
อ่าอ่าหนึ่งสอง โอเคขอบคุณครับ นี่ก็ไปต่อได้แล้ว อันนี้เราก็ทำเป็นอะไหล่เสริมไปนะ
ใช่ครับ
เออได้อยู่ โอ้เรียบร้อย เอาเวลาเราปล่อยแม่แรงเราก็ปล่อยทีละตัวทีละตัว ตัวไหนมันต่ำเราก็เอาออกก่อนก็เหลือตัวที่สูงไว้น่าจะปล่อยตัวนี้กับตัวในออกก่อนแล้วก็ตัวนี้เอาออกทีหลัง อ่าปล่อยตัวนี้ก่อน ตัวไหนที่ต่ำก็จะเอาออกก่อน ค่อยๆปล่อยทีละตัวทีละตัว โอ้โหแจ๋วครับแม่แรงผมก็ยังแจ๋วอยู่เลยครับโอ้โหใช้ได้ อ้าวเรียบร้อยไปหนึ่งตัวครับ ต่อไปก็เป็นตัว อยู่ที่เพลาครับ ต้องเอาตัวที่เพลาออกก่อน แล้วก็ค่อยๆเลื่อนตัวนี้ด้วย ตัวเพลาก็ออกด้วย อ่าเรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
สุดไหม โอ้สุดนี่ใช้ได้โอ้โหแจ๋วเลย <laughs> โอเคฮะนี่ครับ เรียบร้อยมาแล้วไปต่อได้แล้ว
พี่ไม่ต้องออกมาหรอกอยู่นั่นแน่
<laughs> แน่นอนฮะนี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับไปต่อได้แล้ว
รถหมูมั่ง
เออ <laughs> แน่นอนนะช่างเก่งครับ ถือว่าใช้ได้ สุดยอดเนี่ยนะฮะก็เปลี่ยนยางอะไหล่เนาะถ้ารถเตี้ยๆนะครับก็จำเป็นที่จะต้องหาแม่แรงไว้ติดรถไว้แล้วก็หาขอนไม้นะฮะแม่แรงไม่ว่าจะเป็นแม่แรงตัวใหญ่ตัวสูง อะไรประมาณเนี้ย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้นะฮะ รถก็สามารถไปต่อได้แล้ว อ่ะเก็บนิดนึง โอเค เรียบร้อยฮะนี่แหละครับนะฮะสายงานบรรทุกนะครับก็ พยายามหาแม่แรงติดรถไว้ก็ยางอะไหล่ติดรถไว้นะครับเพราะบางทีรถเรายางรั่วเราก็สามารถไปต่อได้เนาะ อ่าเราก็เปลี่ยนเองได้นะครับ โอเค อันนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนะฮะไปต่อได้แล้วนะฮะ โอเคเดินทางปลอดภัยครับ <laughs> เดินทางปลอดภัยครับผม เรียบร้อยครับนะฮะไปต่อได้แล้วครับนี่ครับโอ้โห เป็นกำลังใจให้สำหรับสายบรรทุกด้วยครับทุกท่านเลย สู้ๆสู้ๆ นี่ครับก็เนาะรถมันก็มียางรั่วได้เป็นเรื่องปกตินะครับนะฮะ ถ้าเรามียางอะไหล่เรามีแม่แรงบล็อกถอดล้อฮะเราก็สามารถทำได้เอง แต่ถ้าเราไม่มีก็ต้องจ้างช่างนะครับโอเคสู้ๆครับหายแล้วเดินทางต่อได้แล้ว <laughs> โชคดีครับโชคดี โชคดีครับ หายแล้ว ครับและที่ผมนำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับนะฮะผมอยากจะบอกกับเพื่อนๆว่า ถ้ารถเรายางรั่วนะครับ ถ้าเรามีอะไหล่หมายถึงว่าถ้าเรามีล้ออะไหล่แล้วเรามีบล็อกถอดล้อมีแม่แรงนั้นนะครับ เราก็สามารถที่จะ เอ่อทำการช่วยเหลือตัวเองได้แต่ถ้าเราไม่มีเราก็ต้องจ้างช่างนะครับ อีกอย่างหนึ่งรถเตี้ยๆนะครับมันก็จะขึ้นแม่แรงยากนะฮะที่ผมถ่ายคลิปให้ดูก็คือผมอยากให้เพื่อนๆได้ดูว่าเวลาที่รถเตี้ยๆนั้นเขาขึ้นแม่แรงขึ้นอย่างไรนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายรักนะจุ๊บๆบ๊ายบายครับ